สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak ครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวคุกกี้มะเฟืองนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงคู่ของมันแกะฝันหวานนะครับผมนะเราเริ่มจากความสามารถของคุกกี้ก่อนเลยครับ คุกกี้มะเฟืองเนี่ยตัว skill มันเองนะครับแบบเวอร์ชันปกติก่อนนะ ไม่นับ candy พิเศษ ในระหว่างวิ่งวิ่งไปครับมันจะมีหลอดบนหัวใช่ไหมครับหลอดใหญ่หลอดหนึ่งถ้าหลอดเต็มปุ๊บ ความสามารถจะทำงานนะครับมันจะมีผังกลุ่มดาวโผล่ขึ้นมา แล้วก็จะมีคล้ายๆกับเจ้าตัวเยลลี่มะเฟืองอะครับตกลงมาอะไรเงี้ยนะครับผมนะแล้วก็มันก็จะผลิตไอเทมมาชนิดหนึ่งต่อการใช้ skill หนึ่งครั้งโดยที่ลำดับไอเทมจะเป็นอย่างนี้เริ่มจากปาร์ตี้เยลลี่หมีเหลืองก่อนอันแรก แล้วก็อันที่สองเนี่ยครับจะเป็นปาร์ตี้เยลลี่หมีชมพูนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยก็จะเป็นไอเทมปาร์ตี้เยลลี่หมีสีฟ้า แล้วก็อันที่สี่จะเป็นขวดเลือดเล็กนะครับอันที่ห้าจะเป็นไอเทมลูกไฟนะครับแล้วก็ลำดับที่หกจะเป็นไอเทมตัวใหญ่แล้วก็จะกลับเป็นที่ไอเทมปาร์ตี้เยลลี่หมีสีเหลืองนะครับในรอบที่เจ็ดเราก็จะวน loop ไปประมาณนี้นะครับชุดหนึ่งก็จะมีหกครั้งนะครับวนเป็นชุดละเขาเรียกว่านะชุดละหกอันนะครับผมนะถ้าเราใช้ skill ไม่ถึงก็ได้เท่าไหนเท่านั้นปกติถ้าในการเล่นจริงๆแล้วเนี่ยได้ถึงประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนี่ก็เยอะแล้วน้อยครั้งมากที่เราจะไปโผล่ครั้งที่เจ็ดยกเว้นกรณีเราเล่นในพวกคุกกี้ challenge อะไรพวกนี้นะครับผมหลักๆนะ สำหรับเจ้าตัวคุกกี้มะเฟืองครับอ่าแล้วก็มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะเยลลี่ดาวผลไม้แต่ตามจริงมันออกคล้ายๆมะเฟืองมันจะเป็นรูปดาวครับซึ่งเจ้าตัวเยลลี่ดาวผลไม้เนี่ยนะครับผมนะที่มันโผล่ออกมาเนี่ยมาดูเข้าหาตัวระยะค่อนข้างกว้างเลยครับยิ่งเราอัพเจ้าตัวคุกกี้ตัวนี้เลเวลสูงอ่ะเยลลี่ดาวผลไม้คะแนนในส่วนนั้นก็จะสูงขึ้นตามเช่นกันและถ้าเราตี candy พิเศษครับนอกจากหลอดใหญ่ที่จะมีเรื่องของตอนใช้ skill ตอนหลอดเต็มแล้วเนี่ยก็จะมีหลอดเล็กเพิ่มขึ้นมาอีกหลอดหนึ่งเมื่อหลอดเล็กเต็มปุ๊บก็จะมีดาวตกตกลงมานะครับตอนที่ดาวตกตกลงมาเนี่ยเราก็จะได้เลือดฟื้นฟูขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะช่วยทำลายสิ่งขวาง แล้วก็จะผลิตเยลลี่ดาวตกด้วยนะครับผมนะยิ่งเราอัพ candy level สูงเนี่ยคะแนนของเยลลี่ดาวตกก็คือเยลลี่ที่ดาวตกออกแตกออกมาปุ๊บจะเป็นคล้ายๆรูปดาวอะไรพวกนั้นก็จะสูงขึ้นตามเช่นกันไม่ได้เพิ่มจำนวนเลือดที่มันได้ออกมาตอนใช้ skill ของ candy พิเศษนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงของมันแกะฝันหวานเนี่ยนะครับเมื่อผ่านเวลาที่กำหนดจะหลับและเมื่อหลับก็จะเริ่มนับแกะทีละตัวแล้วก็จะได้คะแนนเอาง่ายๆนะครับโผล่มาเนี่ยเจ้าตัวนี้มันจะมีสองสถานะสอง status นะครับมี status สีฟ้าสีม่วงเออสีม่วงกับสีเหลือง status สีเหลืองเนี่ยก็คือเป็นตอนที่เราเริ่มเกมกับตอนที่เราพลาดชนจนเสียเลือดไป ถ้าเรากลับสู่ status เนี่ยแต้มนั้นมันจะไม่เออน้อยหรือไม่นับอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆจนเราไม่ชนได้มันจะเข้าสู่ร่างสีม่วงก็คือเอ่อสภาพหลับนะครับตอนที่สภาพหลับเนี่ยเราก็จะได้แต้มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนะยิ่งเราอัพเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้เลเวลสูงเนี่ยคะแนนในส่วนนี้ก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากการที่ชนแล้วเนี่ยมันจะตื่นเป็นร่างเหลืองแล้วเนี่ยถ้าเราตกหลุมมันก็จะตื่นเหมือนกันฉะนั้นเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็คือต้องถ้าใครไม่แม่นดาดใช้เครื่องยนต์ก็จะช่วยได้มากๆเพราะว่าเราเคย test ไปแล้วถ้าเราใช้เครื่องยนต์ชนเกาะจากเครื่องยนต์แตกเนี่ยสัตว์เลี้ยงก็ยังหลับอยู่นะครับมันนับเฉพาะการชนที่เสียเลือดแล้วก็ตกหลุมนะครับสำหรับเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้ ส่วน combo โบนัสของคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวผลไม้นะครับจำนวน สอง แสนสองหมื่นเจ็ดพัน หน่วยนะครับเยลลี่ดาวผลไม้คือเยลลี่ที่คุกกี้เอ่อคุกกี้ผลิตตอนนี้มันใช้ skill นะครับที่ผมบอกว่ามันดูดเข้าหาตัวอ่าเป็นเจ้าตัวส่วนนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู skill แบบคร่าวๆกันนะครับว่ามันทำงานยังไงอะไรยังไงตัวนี้เป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับตอนที่ใช้ skill ไม่ต้องทำเลยครับเนี่ยพอใช้ skill ปุ๊บสังเกตไหมครับเริ่มจากปาร์ตี้เยลลี่หมีสีเหลืองก่อนนะครับแล้วก็จะมีนี่เยลลี่อ่าดาวผลไม้นะครับผมเนี่ยมันเป็นรูปดาวมะเฟืองแหละพวกเนี้ยก็จะลอยตามอากาศมันดูเข้าหาเรานะครับผมแล้วก็ตอนที่ใช้ skill ก็จะมีแม่เหล็กด้วยแต่เป็นแม่เหล็กแบบธรรมดานะไม่ได้เป็นซูเปอร์แม่เหล็กขนาดแบบว่าดูเยลลี่หมีลุงได้ทุกอย่างเมื่อกี้จะเป็น skill ของ candy พิเศษสังเกตไหมครับมีเยลลี่แบบคล้ายๆดาวนะครับเขาเรียกว่าเยลลี่ดาวตกโผล่มาด้วยก็จะเป็นของ candy พิเศษถ้าเราอัพ candy level สูงขึ้นไอแต้มในเยลลี่ส่วนเมื่อกี้ก็จะสูงขึ้นตามนะครับเนี่ยก็จะมีหลอดเล็กแยกออกมาถ้าเราไม่ได้ตี candy จะไม่มีหลอดเล็กในส่วนนี้ครับ เนี่ยพอหลอดเล็กเต็มปุ๊บเนี่ยก็จะมีดาวตกตกลงมาสังเกตดูนี่เห็นไหมดาวตกตกออกมาก็จะมีเยลลี่อ่าดาวตกโผล่มาเป็นระยะแล้วก็นี่ครับ skill รอบที่สองก็จะเป็น loop ของหมีชมพูนะครับนี่ก็จะสลับไปเรื่อยๆเลยตามลำดับที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็เป็นตัวที่เพิ่มเลือดได้หลายทางมากว่าจะเป็นจากเจ้าตัว candy พิเศษแล้วก็ตัว item เองเนี่ยสังเกตไหมครับเมื่อกี้ชนปุ๊บสัตว์เลี้ยงตื่นเลยนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็อ่าไม่ได้เด้งแต้มอะไรแล้วแล้วพอสัตว์เลี้ยงเข้าสู่สถานะสีม่วงก็คือสถานะหลับเนี่ยก็จะมีแต้มเด้งขึ้นมานะครับผมเนี่ยห้าไอห้าแสนหกใช่ไหมครับอันนั้น ที่เป็นแต้มเด้งสีเหลืองอ่าประมาณนี้นะครับถ้าเราตกหลุมเนี่ยสถานะนี้ก็หายเช่นกันผมจะลองตกหลุมให้ดูครับ เนี่ยถ้าเรากดชุบขึ้นมาปุ๊บ นี่สัตว์เลี้ยงตื่นแล้วเป็นสีเหลืองนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้แต่ตามจริงวิ่งแป๊บๆเนี่ยมันก็เข้าสู่สถานะสีม่วงแล้วก็คือหลับแบบนี้นะครับเนี่ยเราสั่งก็จะเป็นหมีหมีน้ำแข็งนะครับก็จะวนลูปประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วแต่ว่าเราเล่นเจ้าตัวนี้ถึงไหนตามจริงมันก็ประมาณอย่างอย่างที่ผมบอกไปว่า ห้าถึงหก skill ต่อการวิ่งหนึ่งครั้งถ้าสมมติเราเล่นแบบปกติเลยนะครับ ถามว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยน่าปั้นไหมนะครับเดี๋ยวเรามาจะดูแต้มในแต่ละ M Land กันนะครับผมจะอิงจาก Master Land แล้วก็ Breakout สองอันนี้เข้ามาประกอบในการตัดสินใจว่าน่าปั้นไม่น่าปั้นนะครับเริ่มจาก M Land หนึ่งก่อน M Land หนึ่งเนี่ยแต้มสูงสุดก็ยังเป็นนักธนูกับน้องทามแต่แต้มอันดับหนึ่งเป็นเอ่อไอศกรีมเม็ดนะครับแต่เจ้าตัวนี้แต้มเป็นรองไอศกรีมเม็ดแค่หนึ่งล้านนะครับเรียกว่าผมเรียกว่าเท่ากันได้เลยนะต่างกัน ต่างกันนิดเดียวเองนะครับส่วน M Land สองเนี่ยแต้มก็จะแซงเจ้าตัวรถกล้วยกับแซงไอศกรีม M Land สองคือแต้มระดับหนึ่ง M Land หนึ่งแต้มอันดับสองส่วน M Land สามเนี่ยแต้มเป็นอันดับหนึ่งเลยในเกรด Epic นะครับ ค่อนข้างทิ้งกล้วยค่อนข้างทิ้งไอศกรีมมาพอสมควรเลยส่วน เอ็ม สี่ เนี่ยนะครับ เอ็ม สี่ เป็นรองแค่หมาป่าโซดาธนูนะครับเออถ้าเราไม่นับหมาป่าเพราะว่าหมาป่ามาเล่นยากก็คือเป็นแพ้แค่โซดานะครับถ้าเป็นตัดธนูไปด้วยก็คือผมให้ เอ็ม สี่ เนี่ยแต้มอยู่ประมาณอันดับสองเลยนะครับผมและ เอ็ม สี่ แต้มค่อนข้างดีมากเพราะว่า เอ็ม สี่ เนี่ยสังเกตไหมครับพวกไอศกรีมอะไรไม่ติด top tier ของเซิร์ฟเลยฉะนั้นเจ้าตัวนี้ถ้าเทียบกับรถกล้วยถ้าเทียบไอศกรีมเนี่ยถ้าเทียบในบรรดาคุกกี้เกรด epic ในแง่ของการเป็นไม้หนึ่งคือน่าปั้นที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าแต้มเยอะมากแล้วก็เล่นง่ายมากๆใน M Land นะอย่ามาดูใน Breakout กันถ้าคุณหาตัวที่เล่นใช้ทำแต้มใน M Land เนี่ยหรือชิงถ้วยทั่วไปเนี่ยมะเฟืองนี่แต้มดีมากนะครับส่วนใน Breakout เนี่ยผมเช็คก่อนนะครับว่าใช้ได้ไหมนี่มะเฟืองสามารถเล่นใน Breakout ได้นะครับ อ่ามาดู top เซิร์ฟกันนะครับอันนี้มันเพิ่งหนึ่งวันหลังจากอัปเดตไม่รู้เขาจะลองใช้มะเฟืองกันยังนี่ก็มีไม้สองมะเฟืองมะเฟืองผมว่าเล่น Breakout ดีนะเพราะว่ามันเพิ่มเลือดด้วยนะครับ มะเฟืองมะเฟืองนะครับเหมือนว่า Breakout อันนี้จะยังไม่มีคนใช้นะ Breakout หลัก อ่านะครับไม่เป็นไรแต่ผมคิดว่าแต้มดีนะอาจจะยังไม่ได้ลองเฉยๆแหละเพราะว่ามันคงจะเร็วเกินไป <laughs> ฉะนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับพวกไอศกงไอศกรีมรสกล้วยเนี่ยน่าปั้นกว่านะครับน่าปั้นที่สุดเลยแต่ยังไม่ขนาดถึงแซงพวก Legendary อย่างเช่นนักธนูหรือน้องไทม์นะครับแต่ต้องย้ำอีกทีนึงว่าใน patch การอัปเดตธีมรอบนี้จะมีคุกกี้แม่มดที่จะเป็นการอัปเดตของ Legendary ใน patch ต่อๆไปด้วยน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนเมษายนฉะนั้นถ้า ผมเชียร์โดยส่วนตัวเนี่ยผมเชียร์ว่าอย่าเพิ่งตอนนี้อย่าเพิ่งปั้นตัวอะไรเยอะหมายถึงว่า potion อะไรพวกนั้นนะครับผมแต่คือถ้าสมมุติว่าคุณกะยังไงก็เอา point ไปเลือกแม่มดอยู่แล้วครับคุณเอา point เนี่ยไปสุ่มหามะเฟืองเลยก็ดีใช้แก้ขัดไปก่อนดีมากๆหรือคุณจะเอา point ไปทำซินนามอนก็ได้คือถ้าคุณกะเล่นยาวๆนะครับแบบว่ายาวๆจริงๆผมมองว่าตอนที่แม่มดมาเนี่ยซินนามอนน่าจะใช้เป็นผัดสองได้คุณก็จะปั้นซินนามอนไปก่อนก็ได้แล้วแต่นะถ้าคุณจะแบบว่าเอออาจจะ เล่นลำบากหน่อยในช่วงไม่ไม่ลำบากมากลำบากนิดนึงเนี่ยคุณปั้นซินนามอนไปก่อนนะครับให้เลเวลสิบห้า แล้วก็พอแม่มดมาเดี๋ยวก็เติมหรือเล่นหากิจกรรมทำให้มันเวลตันตันทั้งหมดอะไรวันนั้นก็จะเป็นเซตที่ดีมากนะครับผมนะแต่ถ้าใครแบบว่าเอ้ยเพิ่งมาเล่นใหม่ตอนนี้ซินนามอนอาจจะปั้นลำบากไปหรือปั้นแล้วอาจจะทำยากนี้ก็มะเฟืองเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากฉะนั้นในแง่ของการเป็นไม้หนึ่งในบรรดาเกรด epic ผมให้มันอันดับหนึ่งเลยนะครับปั้นได้ดีเลยแต่อย่าลืมนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยว Legendary มันจะมากลางเดือนฉะนั้นก็ดูแล้วกันว่าเออถ้าใครซีเรียสเรื่อง Legendary ก็รอ Legendary ก็ได้แล้วก็ไปปั้นซินนามอนหรือถ้าคุณซินนามอนเต็มอยู่แล้วครับ เออแล้วคุณกล่าว Legendary อยู่แล้วคุณก็ปั้นตัวนี้ไปก่อนกันเลยก็ได้เพราะว่าสมมุติว่าถ้าการปั้นโดยทั่วไปคุณก็สุ่มกาชาในพวกนี้ใช่ไหมก็เลือกเอาเจ้าตัวมะเฟืองก็ได้แล้วก็มาใช้เป็นไม้หนึ่งไปก่อนถ้าคุณกรณีไม่ได้มี Legendary ตัวอื่นก่อนอยู่แล้วนะครับฉะนั้นน่าปั้นครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ